เงิบทั้งประเทศ เผยสาเหตุค่าไฟแพง ศรีสุวรรณเผยแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่แม่ป้าทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับสำหรับสาระความรู้ข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับกับช่องนายเอกข่าวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนสิทธิประโยชน์เพื่อพี่น้องปวงชนชาวไทยทุกท่านนะครับและข่าวสารจากทางภาครัฐบาลด้วยนะครับล่าสุดวันนี้วันที่ 11 พฤษภาคมนะครับมาด้วยหัวข้อเงิบทั้งประเทศเผยสาเหตุค่าไฟแพงศรีสุวรรณเผยแล้วต้นเหตุที่ทำให้ค่าไฟแพงนะครับก็สืบเนื่องด้วยนะครับนายศรีสุวรรณจรรยาเลขาธิการสมาคมองค์กรพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยเปิดเผยผ่าน Facebook ส่วนตัว ถึงการจัดซื้อคุรุภัณฑ์ของการไฟฟ้าการผลิตแห่งประเทศไทยโดยระบุเอาไว้ว่า ตามที่สมาคมได้เปิดเผยการจัดซื้อจัดจ้างรถเข็นของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยมูลค่า 1,529,065 บาทต่อคัน และเครื่องตรวจจับแก๊สมูลค่า 3,500,000 บาทนะครับซึ่งราคาแพงกว่าปกติหลายเท่า อันเป็นต้นเหตุหนึ่งนำไปสู่การกำหนดราคาค่าไฟฟ้าแต่กลับ มีความพยายามที่จะแก้ตัวไปแบบน้ำขุ่นเป็นพันละวัน โดยล่าสุดทางสมาคมก็ยังพบว่าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยมีการจัดหาเครื่องตรวจสอบแก๊ส ที่ใช้การทดสอบคุณภาพแก๊ส SF6 ซัลเฟอร์เอ็กซาฟลูออไรด์ ในระบบไฟฟ้าแรงสูงว่ายังใช้งานได้อยู่หรือไม่ จากประเทศจีนราคาสูงถึงเครื่องละ 1,100,000 บาทนะครับซึ่งตรงนี้นะครับขณะเดียวกันเนี่ยครับรูปเครื่องนะครับก็คือเครื่องตัวนี้ในขณะเดียวกัน ที่เครื่องดังกล่าวมีคุณสมบัติลักษณะ การผลิตเดียวกันในประเทศญี่ปุ่นราคาเพียง 380,000 บาทเท่านั้น ซึ่งเห็นได้ชัดเจนว่ามีมูลค่าถูกกว่าและคุณภาพดีกว่าอีกด้วย แต่ทางกฟผ.กลับเลือกใช้เครื่องที่มีราคาสูงจากประเทศจีน และเมื่อตรวจสอบราคามาตรฐานที่มีการซื้อขายกันโดยทั่วไปในเว็บไซต์อาลีบาบา ปรากฏว่ามีราคาซื้อขายเพียงเครื่องละ 6,600 ถึง 13,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 200,000 ถึง 400,000 บาทเท่านั้น นอกจากนั้นยังมีการจัดซื้อจัดหาเครื่องวัดความชื้นแก๊ส หรือ Moisture Content Measure Device จากประเทศจีนในราคาสูงถึงเครื่องละ 630,000 บาท ในขณะที่เครื่องดังกล่าวที่มีลักษณะเดียวกันนี่นะครับ เป็นเครื่องตัวนี้นะครับ ในผลิตในประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็มีเครื่อง ราคาเพียงแค่ 290,000 บาทเท่านั้น ซึ่งคุณภาพดีกว่าแต่ราคาถูกกว่า แต่กฟผ.กลับเลือกใช้เครื่องที่มาจากประเทศจีน และเมื่อตรวจสอบราคามาตรฐานที่มีการซื้อขายกันที่เว็บไซต์อาลีบาบา ปรากฏว่ามีการซื้อขายกันเพียงเครื่องละ 1,000 ถึง 4,999 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 3.2 หมื่นถึง 1.6 แสนบาทเท่านั้นนะครับ นอกจากนี้ยังมีครุภัณฑ์ที่กฟผ.จัดซื้อจัดหามาใช้ในสถานีไฟฟ้าต่างๆ อีกเกือบ 20 รายการ ที่มีราคาแตกต่างจากราคามาตรฐานที่มีการขายกันโดยทั่วไป ซึ่งเป็นข้อมูลที่สมาคมได้จัดส่งให้สำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน นำไปดำเนินการตรวจสอบตามอำนาจต่อไปแล้ว กฟผ.จะต้องไปตอบคำถามกับสตง.และอธิบายกับสังคมให้ได้ว่าการจัดซื้อจัดหาครุภัณฑ์ที่มีราคาแพงๆ มาใช้ในกิจการผลิตการไฟฟ้าเป็นวัตถุประสงค์หลักขององค์กรหรือไม่ และเมื่อซื้อมาแล้วจะทำให้ราคาค่าไฟฟ้าของประชาชนทุกครัวเรือนต้องร่วมกันจ่ายนั้นถูกลงกว่าการซื้อของราคาที่ถูกกว่าใช่หรือไม่ นอกจากนั้นสมาคมยังขอฝากข้อมูลดังกล่าวไปยังศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทย หรือ Anti Fake News Center Thailand ด้วยนะครับว่าหากจะแก้ข่าวเพื่อมาดิสเครดิตศรีสุวรรณหรือสมาคมว่าเป็นข้อมูลที่เป็นเท็จ หรือข้อมูลไม่จริงนะครับ สมาคมได้นำหลักฐานมาพิสูจน์เพิ่มกันให้เห็นและแจ้งไปเลยว่าใครเฟกกันแน่ศรีสุวรรณกล่าวในที่สุดนะครับ อย่างไรก็ตาม ต้องรอทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยออกมาชี้แจงแถลงไขถึงข้อเท็จจริงอันนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับข่าวนี้ก็นำมาฝากกันนะครับเป็นคลิปข่าวนะครับที่ นะครับเงิบกันทั้งประเทศจริงๆนะครับสำหรับการทำงานของการไฟฟ้านะครับสำหรับวันนี้ท่านนายเอกมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องไปก็ต้องกราบขอประทานอภัยกับทุกท่านมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับก็ต้องขอจบการนำเสนอข่าวสารนี้ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับกับช่องนายเอกข่าวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนสิทธิประโยชน์เพื่อพี่น้องปวงชนชาวไทยทุกท่านนะครับและข่าวสารจากทางภาครัฐบาลด้วยนะครับซึ่งล่าสุดวันนี้เลยนะครับ10 พฤษภาคม 2563 นะครับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยได้กล่าวว่าตนเองเนี่ยลงพื้นที่ชุมชนบ้านเอื้ออาทรบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการในวันนี้ เพื่อเยียวยาประชาชนเพิ่มเติมหลังจากที่พรรคเดินทางไปเยียวยาประชาชนในหลายพื้นที่ในช่วงที่ผ่านมา พบเสียงสะท้อนหลายเรื่องโดยเฉพาะ ผู้ที่ยากไร้และไม่ได้รับการเยียวยาจากทางภาครัฐยังมีอีกมากเห็นง่ายๆตอนนี้ประชาชนหลายพื้นที่แจ้งขอความช่วยเหลือเข้ามาที่เพจ Facebook พรรคเสรีรวมไทยจำนวนมาก ดังนั้นการลงพื้นที่ในวันนี้ได้นำเงินเดือนสสของตนเองไปดูแลชุมชนนี้และกำลังพิจารณาว่าจะไปชุมชนใดเพิ่มเติม การประชุมสภาผู้แทนราษฎรจะเปิดขึ้นในช่วงเดือนนี้สสของพรรค จะสอบถามรัฐบาลหลายเรื่อง ถึงแนวทางที่ผ่านมาและมาตรการของวันข้างหน้าตอนนี้หลายคนพยากรณ์แล้วว่าภาวะแบบนี้จะอยู่กับโลกและไทยไปยันปีหน้า เมื่อมองการทำงานของรัฐบาล ชักช้าชักเข้าชักออกหลายครั้งจึงไม่มั่นใจในอนาคตคนไทยว่าจะต้องทนกับระบบที่มั่วรายวัน แบบนี้อีกนานเท่าไหร่ เคยบอกแล้วว่า Thailand 4.0 ตามที่หัวหน้าพรรครัฐบาลประกาศต้องรื้อใหม่ทั้งหมด หลักฐานชี้ชัดคือสิ่งที่เกิดผลกระทบกับคนไทยทั่วประเทศและหลายคนหมดสิทธิ์รับการเยียวยาดังนั้นหัวหน้ารัฐบาลต้องมีคำตอบให้สส และคนไทยทั้งประเทศ ขอเตือนพลเอกประยุทธ์ล่วงหน้า รวมทั้งทีมองครักษ์ว่าอย่าเลี่ยงรัฐสภา สส คือตัวแทนชาวบ้านที่จะมาติดตามการทำงานและการดูแลสังคม ตอนนี้ระบบเศรษฐกิจทยอยปิดตัว คนจะว่างงานอีกกี่คน การเตรียมปลดล็อกดาวน์ กลางเดือนนี้นั้นมีแผนรองรับแล้วใช่ไหม นักเรียนนักศึกษาจะเรียนหนังสือกันแบบใด ภาวะ New Normal ที่คนทั้งโลกและคนไทยต้องเจอนั้น รัฐบาลมีมาตรการใดมารองรับ สิ่งที่ชาวบ้านสะท้อนมา อย่าชักเข้าชักออกแบบวันนี้ อย่าพูดกลับลำสร้างความสับสนให้ประชาชน ก็ต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่านายเอกไม่ได้มีการฝักใฝ่ทางการเมืองฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับ ก็เป็นเพียงการนำเสนอข่าวสารให้พี่น้องได้รับทราบนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู Facebook นะครับนี่นะครับ ท่านพลเอก นะพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทนะครับ ตรงนี้ก็สามารถทักข้อความ inbox เข้าไปก็ได้นะครับ เพราะว่าท่านบอกว่า ใครเดือดร้อนบอกผมแจกจริงเงื่อนไขง่ายๆนะครับ ก็คือท่านเนี่ยได้ เอาเงินเดือนนะครับที่ท่านได้เป็นสสมาเนี่ยนะครับทั้งหมดเลยนะครับ เข้าในบัญชีบัญชีหนึ่งนะครับ แล้วก็นำบัญชีนั้นนะ นำเงินไปแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ ที่เห็นจากในภาพก็น่าจะให้เป็นเงิน 1,000 นะครับ แต่ไม่ทราบว่า เป็นกี่พันนะครับเนี่ยนะครับ ก็น่าจะดูเป็นรายครอบครัวเป็นรายบุคคลอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งวันนี้ วันที่ 10นะครับก็เป็นวันหยุดนะครับวันอาทิตย์นะครับ ท่าน พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์นะครับ ก็ได้เดินทางนะครับไป ดูแลเยียวยาพี่น้องนะครับในจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ที่ชุมชนบ้านเอื้ออาทรบางบ่อนั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับข่าวนี้ก็เป็น นะครับข่าวดีนะครับที่มีหลายๆคนในสังคมนะครับสสนะครับ เป็นตัวอย่างก็แล้วกันนะครับสำหรับท่านพลเอกเสรีพิสุทธิ์นะครับก็นะครับเป็นตัวอย่างให้กับสสหลายๆคนนะครับที่ไม่รับเงินเดือนเลยนะครับนำเงินเดือนมาแจกจ่ายให้กับประชาชนนะครับ แล้วก็ไปเยียวยาให้กับ ประชาชนในหลายๆพื้นที่นะครับอย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีพี่น้องนะครับว่า มีการโพสต์คอมเมนต์มาต่างๆ บอกขอบคุณท่านเสรีไม่ทอดทิ้งประชาชนนี่นะครับ ก็ ลองเข้าไปติดตามดูในเพจของท่านได้นะครับ ตรงนี้ถ้าคลิปนี้นายเอกมีสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องไป ก็ต้องกราบขอประทานอภัยกับทุกท่านมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านให้ก้าวข้ามผ่านพ้นวิกฤตการณ์ โรคระบาดนี้ไปให้ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ ขอบพระคุณที่ติดตามครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์ออกไป และฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ